Wildtrak เข้าใหม่ปี สิบห้า คันนี้ได้เกียร์ออโต้นะ และที่สำคัญเป็น สี่ ประตูตัวสูง ขับสนุกขับมันมากรุ่นนี้นะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้ว กระจังหน้าฟอร์ดตรงกลางตัวใหญ่นะครับ แล้วก็คาดด้วย Ranger โคตรหล่อมาพร้อมกับล้อแม็กเดิมโรงงานยางปี ยี่สิบสี่ เบิกให้ใหม่แล้วนะครับ เป็น สองจุดสอง หก speed กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวกันสาด rack หลังคาบันไดขึ้นลงซ้ายขวาระบบห้ามเบรกได้มาดิคู่หน้า ข้างหลังเป็นดำมาดูที่ฝาท้าย มีโลโก้ฟอร์ดตรงกลางตัวใหญ่แบบนี้นะ แล้วก็มีกล้องมองหลังบินให้ตรงนี้ด้วยนะครับ สติ๊กเกอร์ Ranger สติ๊กเกอร์ Wildtrak ครบหมดเต็มเลเวลกันชนเสริมท้ายเซ็นเซอร์หลังให้ด้วยอีก สี่ จุดแอลไปดูภายในด้านโน้น นี่มาพร้อมกับ rack ราวหลังคาแบบนี้ไฟเบรกที่สามอยู่ด้านบนนะครับ มาที่ภายในคันนี้นะครับ ได้เลขไมล์มาที่ สองแสนหนึ่งพัน กิโลพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เดินด้ายส้ม Wildtrak ตรงรุ่นแบบนี้ฝั่งขวา cruise control ด้านซ้าย Entertainment Bluetooth คำสั่งเสียงจัดให้เต็มระบบพวงมาลัยคือเบามาก เป็นแบบไฟฟ้านะ ออปชันนี้แสนกว่าบาทฟอร์ดจัดมาให้ในบอดี้ Wildtrak แล้วกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าในตัว กระจกไฟฟ้าได้มา สี่ บาน ออโต้บานเดียวฝั่งคนขับแบบนี้คอนโซลคือเนียนมากไม่มีริ้วรอยแอร์แบ็กด้านหน้าได้มาคู่หนึ่งเดินด้ายส้มด้วย ตะเข็บคู่แบบนี้หรูหราสุดจอวินเดิมจากโรงงานรองรับ Apple CarPlay Android Auto เรียบร้อยแล้ว touch screen ง่ายๆแบบนี้นะครับ เปิดแอร์ผ่านหน้าจอด้วยแอร์เป็นแบบ dual แยกซ้ายขวาหรือเป็นแบบระบบ manual อย่างนี้ก็ได้นะครับดีเซลเลนสองช่อง ยู เอส บี สองช่องการ์ดเล็กการ์ดใหญ่ เอ ยู เอ็กซ์ จัดเต็มมาให้เกียร์ออโต้มีโหมดสปอร์ต shift lock สามารถจอดแปะได้เบาะเดิมจากโรงงานตรงรุ่น Wildtrak ทรงดีไม่มีฉีกไม่มีขาดด้านหลัง มาพร้อมกับปลั๊กไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ดีเซลเลนหนึ่งช่อง และเบาะแถว สอง อยู่หน้าสมบูรณ์พร้อมใช้งาน มาที่บอดี้ด้านหน้านะครับ คันนี้แก้มซ้ายขวาไม่มีแกะไม่มีถอดคานเดิมเพจเดิมมอกอะไรอยู่ครบหมดอุปกรณ์ส่วนควบ ทุกอย่างที่เป็นพลาสติกพร้อมใช้งานรอยอาร์คห้างอยู่ครบทุกจุดทุกตำแหน่ง VIN code ที่เครื่องก็อยู่ด้วยแบตเตอรี่ จี เอส ระบบเบรก เอ บี เอส ผ่อน แปดพันหกร้อย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน